ออเดอร์เรามาเพียบแล้วจ้ะ ต้องทำเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันเป็น EP 2 ของปี 67 ค่ะ เก็บเบอร์รี่ด้วยกันค่ะ เบอร์รี่ป่าฟินแลนด์ค่ะ ถามว่าปีนี้ดกไหมก็มีเป็นบางดอนค่ะ ก็เหมือนปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ ปีที่แล้วก็ดกเป็นบางป่า เป็นบางดอน เป็นบางดอน อันนี้ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเก็บ เป็น EP ที่ 2 ค่ะ เบอร์รี่ปีนี้เห็นไหมคะ จะเป็นต้นเตี้ยๆ ต้นเล็กๆ ต้นอยู่เลียดินเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูได้ชมก่อน ป้าป่าอยู่ทางโน้นจ้ะ คุณตาอยู่ทางโน้น นี่จ้ะ จะประมาณนี้เลยจ้ะเด้อ เก็บมือเดียวมันจะเก็บยากนิดนึง ขออนุญาตตั้งกล้องเก็บจ้ะ นี่จ้ะ ต้นเล็กๆ ชอบแบบนี้แหละ ต้นเล็กๆแบบนี้ ทำไมถึงชอบ มันตักง่ายจ้ะ โอ้ย ลูกใหญ่ตรงนี้พี่น้องเอ๋ย เบอร์รี่ปีนี้หวานมากเลยจ้ะ มันแล้งนาน แล้งแล้วก็โดนน้ำ ชิมแต่ละลูกนี่ หวาน เริ่มต้นฤดูกาลเก็บยากนิดนึง ภาพหลุดเฟรมก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินแต่เสียง นี่ ต้นเล็กๆต้นละลูกสองลูกก็เอาเด้อพี่น้อง Yksi kaksi marjaa minä poimin ihan tarkkaa kun kypsä. Alussa ei saa kerää
Mitä?
Kaikki marja.
Mitä?
Ei mitään. No juttelee katsojan kanssa. Katsojen kanssa. คุณตาบอกว่าอะไรอะไร ฉันพูดกับท่านผู้ชม จะได้ยินฉันพูดภาษาฟินไง คนอื่นเขาตักก่อนหน้ายายสนเป็นอาทิตย์แล้วล่ะจ้ะ ลูกค้าเรามีแต่คนแก่ ขาประจำ ยายสนกับคุณตาโชคดีนิดนึงคือว่า เราเก็บมานานเราก็มีขาประจำเยอะ เมื่อก่อนเด็กๆรุ่นใหม่ที่มาก็ยังไม่รู้ว่าทำแบบไหนจะต้องขายแบบไหนหรอกยายสนก็สอนวิธีขายเข้าไป แต่นี่ก็มีขาประจำกันเยอะ แต่ก่อนมาใหม่ๆไปโรงเรียนไม่มีใครเข้าไปเก็บหรอกค่ะพวกนี้ไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ พอยายสนไปเล่าเขาว่าปีหนึ่งปีหนึ่งได้เงินเท่านั้นเท่านี้โอ้แตกตื่นกันมาเก็บที่นี่ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ค่าเครื่องบินนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ค่าไปอยู่ไปกินที่เมืองไทยเราอีก ทีนึงเราก็ได้อันจุดนั้น เราก็ไม่ได้ งัดทุนเก่าเรามากินเนาะ ทุนเก่าก็พอได้ ไปเลี้ยงดูลูกหลาน เราจะไปทางไหน <laughs> นั่งจำเบาแล้วพี่น้องเอ้ย ชื่นใจหายเหนื่อย อุ้ยปัวลูกกะ ลูกแดง เราเดินขึ้นไปข้างบนนั่นก่อนพี่น้อง ป่ามันใหญ่อยู่ อุ้ยตรงนี้จะเหยียบเอา ถ้ามันสุกดีๆน่ะคนเก็บเป็นน่ะจะได้หมากไม้เยอะเพราะอะไร เม็ดเดียวก็ไม่ให้เหลือ เขาตักแบบ ไม่ให้เหลือเลยน่ะ ถ้าคนไหนเดินลุยไปเรื่อยๆอันนั้น บางคนก็เดินลุยป่าแตกไปหมดเด้อไม่ใช่ป่าแตกเด้อพี่น้องหมากไม้แตก เคยไปเก็บกับเพื่อนแล้วเดินลุยอยู่นั่นแหละไอเราเดินตามตูดนี่เด้ เก็บตามก้นเขาน่ะ เขาเดินเสยเอาแต่ ลูกใหญ่ๆสรุปแล้ว เราเก็บที่หลังได้เยอะกว่า ได้เยอะกว่าแต่ ไปเก็บเดนเขาน่ะ <laughs> มันฉุนขึ้นสมองนะพี่น้องนะ เขาเดินลุยไง ถามว่าเคยพบเพื่อนไหมเคยคบ เคยมาเก็บแบบนี้แหละเก็บด้วยกันมันได้พิษกันจ้ะ เราเก็บไปเรื่อยๆไงวันนี้เก็บหนานี่ดอนนี่ วันหลังถ้าไม่มีคนมาก็เก็บไปเรื่อย เขาเดินลุยกันทั่วป่าเด้อ ให้หมู่กันเก็บแต่เด็มเตน มันก็เลย จะได้พิษกันพี่น้อง ก็เลยไปไหนมาไหนก็นี่แหละสองตายายง่ายดี ถ้าไม่มีคนมาก็ตาเราเก็บตรงนี้ไปเนาะ ถึงตรงโน้นวันหลังเราก็มาเก็บใหม่ ถ้ามีคนมาเก็บ ต่อเราก็วันหลังเราก็หาป่าใหม่ ถ้ามันไม่เหลือ แต่ถามว่าจะให้บอกกันเขาไม่บอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าป่าทั้งป่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่อีดอนไหน ตัวเราเองเราก็ยังเดินหาเนาะ โอ้ยกว่าที่เต็มถังพี่น้อง เอาจนหัวเข่าลอยขึ้นกันแหละ ป่าเงินแสนเงินล้านเลย คัก ไปทางไหนดี นี่ยังหาทางไปไม่ถูกเลยนี่ หมดแล้วดอนนี่ ไปดอนใหม่อีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาสภาพที่แท้จริงมาให้ดู เดี๋ยวใครเขาว่าเก็บเบอร์รี่ เก็บเบอร์รี่ ได้เงินรวย <laughs> มาพี่น้อง ไม่ซกเหมาะจริงๆน่ะ คนรู้ป่าจริงๆเด้อ ถึงจะได้หมากไม้จ้ะ ยายสนกระตาเก็บมากี่ปีแล้วเนี่ย ยังหายากบางทีอะ ตรงนี้เอาไม่ได้ เดี๋ยวไปตรงนู้น เดินกว่าจะเจอแต่ละดอนพี่น้องเอ้ย มาเห็นดอนนี่ชื่นใจวาบ วาบวาบหนองอีแหนบเลยพี่น้อง เดี๋ยวดูนิดนึงเด้อ เดี๋ยวค่อยตักจ้ะ นู่น ดำไปถึงนู่น นะ เดี๋ยวถ้าทำให้ดูตามเรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่เอาแต่ดกๆมาโชว์กัน มันเป็นบางดอนจ้ะ บอกไว้ก่อน นะ เฮ้ย กลัวงู มันอยู่เลาะโขดหินเกิน ไม่กล้านั่ง เสียงฟุดฟุดฟาดฟาดกะย่านเด้อพี่น้องเด้อ แต่ไม่หันไปมองดอก ไม่ใช่หมีนี่ แต่งูนี่ไม่กลัวดอก เอ็งตักแบบนี้มันก็ตื่นแล้วมันก็วิ่งมุดไปใต้โขดหินแล้วพี่น้อง กลัวแต่หมีแค่นั้นแหละ กลัวเหยียบลูกมัน คนมาทีหลังเขาจะได้เก็บ ทำไมถึงบอกคนทีหลังจะได้เก็บ เพราะว่าลูกข้างล่างมันดิบอยู่เราไม่เอา ลัสวะมันนี่ ลัสวะคือยอดมัน งามงามพี่น้องมันไม่มีควนแบบนี้ ถ้าไม่มีควนแบบนี้ถ้าว่ามันดกๆมันเยอะๆน่ะ เก็บไป7 ถัง8 ถังก็ได้จ้ะเลือกแป๊บเดียว ออเดอร์มี7-8 ถังค่ะ เก็บไว้ก็เอาไป เลือกได้จ้ะ เพราะว่ามันไม่มีควัน ไปต่อจ้า เก็บยากนิดนึง บอกว่า เก็บตามโขดหินน่ะน้ำมันไหลตก แต่มันจะลื่น เดี๋ยวตกค่ะ มันเป็นมาเป็นโขดหินแบบนี้แล้วทีนี้ มันชุ่ม เบอร์รี่มันก็จะติดลูก แต่มันเดินยากแค่นั้นแหละ เรื่องจริงของจริงเด้อพี่น้อง <laughs> เมียฝรั่งของแท้อยู่ในป่านี่ เป็นยายสนอยู่ในเมืองน่ะของปลอมเด้อพี่น้องเด้อ เททีละจอดเด้อไม่ใช่ทีละโจกพี่น้อง ชิมก่อนนะ อยู่ดอนนี่ดกอยู่จ้ะลูกใหญ่ด้วย เก็บเบอร์รี่ต้นฤดูกาลจะเก็บยากนิดนึงเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยถามว่าดกไหม เดี๋ยว เนี่ยลูกข้างล่างข้างล่างนี่จะออกม่วงนิดนึงลูกข้างบนจะสุก ก็ถึงบอกว่ามันเก็บยังไม่ได้เต็มที่ อันนี้ดิบเอาไปก่อน นู่นสองสามกอ มีแต่พุ่มใหญ่ๆพี่น้อง มองไปข้างหน้านู่น เต็มไปหมด คลิปที่แล้วเราอยู่ตีนเขาอยู่พี่น้อง อันนี้ยายสนเดิน มาดูบนเขาในมาบ แต่มันก็มีเป็นบางดอน เนี่ยจะให้มันมีหมดทุกดอน จะเก็บเอาเงินไปไหว้ไหนหมดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตอดเราเด้อพี่น้องเด้อ ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้องเด้อ ทำไมถึงบอกให้ภาพบรรยาย พูดหลายบ่ลูกหลานรำคาญจ้ะ อธิบายเป็นบางช่วงบางตอนเอาเนาะ ดอนนี่ดกก็ว่าดก <laughs> ดอนหาไม่เจอก็บอกว่าไม่เจอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ปวดขาพี่น้อง ตรงนี้สาบลาบเลยพี่น้อง เอาพี่นั่งทับมาให้ เอาก่อน เอารีโมทควบคุมกล้องไว้แต่เป่า นั่งทับ <laughs> กล้องดับตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นั่งพูดอยู่คนเดียวแม่ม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  <laughs> หันมาอีกทีอ้าวกล้องไม่ติดพี่น้อง โอ้ยนุกกึบอยู่คนเดียวเลยยายสนเอ้ยแก่นี่ มาเป็นหมู่กันเด้อลูกยายใหญ่อันนี้พี่น้อง แม่เจอดอนลูกน้อยก็ว่าลูกน้อยให้พี่น้องเลยได้รู้เด้อ ตรงนี้มา มองไปเต็มไปเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยมาแต่ EP ก่อนหน้านู้นเราอยู่ตีนเขาเราจะเก็บไล่ขึ้นมาเรื่อยทำไมถึงบอกว่าเก็บไล่ขึ้นมาเรื่อยเริ่มต้นเลยเราจะมาลุยแบบนี้ไม่ได้เราจะมาลุยแบบนี้ไม่ได้เราต้องเก็บตีนเขาตีนเขาไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยพี่น้อง บางทีกว่าจะสุดเขากิโลครึ่งจ้ะ เอา1 กิโลเมตรครึ่งเด้อ ไม่ใช่มีแต่เรา เอ้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าปานบ้านเองไปเก็บเห็ดแหละ หาหม่องจอดรถไม่มีพี่น้อง แต่คนบ้านเขาเขาเก็บมีมารยาท ยายสนก็เลยต้องรักษามารยาท ไล่แต่ตีนเขาไปก่อนจ้ะ เราจะไปลุยป่าแตก ไปเก็บเดนตัวเองอีก <laughs> ขี้คร้านพี่น้อง ขี้คร้านเล็ม เก็บไปเรื่อยๆ เห็นป่าลึกเท่าไรก็จะเดินลุยป่าแตกไม่ไหวหรอกพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ วันหลังก็มาต่อไปเรื่อยๆ คนไหนมาเจอก็เก็บไปเรื่อยๆ Minä kerään ihan tarkkaan, kun kypsä kunnolla, sitten ei tarvitse kävelen koko metsään. Huono tapa, kun kävelen koko metsään. บอกเขานิดนึง <laughs> นกก็ไม่ให้กินเนี่ยพี่น้องเอ้ย บางทีนะ ถ้าลูกใหญ่ๆ สุกๆ เนี่ย อันนี้ถือว่าสุกเต็มที่เลยนี่ ว่าจะมาเอาคนละครึ่งถัง ไปให้คุณหมอฟัน เขาสั่งเอาไว้ ให้ฉันก่อนเด้อ เพราะว่าเขารู้มันอมเปรี้ยวอมหวานในช่วงเริ่มต้น เขาอยากได้เริ่มต้น ถ้าว่าหล้ามาน่ะ ปลายฤดูกาลมาฝนตกมันจะจืดจ้ะ รสชาติมันไม่อร่อยจ้ะ แต่ว่าฝนชุบน่ะ รสเปลี่ยนเลยเด้อ รสชาติก็เปลี่ยนจ้ะ น่ะ ลูกใหญ่มาก ตักตรงนี้คือจะได้เต็มกระป๋องนี่อยู่พี่น้อง ปล่อยคุณตาไปตีนเขานะ พูดถึงไปกับเพื่อนปีนั้นยายสนตักแบบนี้แหละ เพื่อนก็ลุยไปกลับมา เพื่อนได้ค่อนถัง ยายสนปาเกือบสองถัง เขามัวแต่เดินไงจ้ะ ออนซอนลูกมันสวยจ้า นี่แหละค่ะ เราเก็บมาเราก็ต้องรีบเก็บ รีบคัดแบบนี้ รีบเอาไปส่งเขาค่ะ เพราะว่าเราส่งเบอร์รี่ทุกวันค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศมันร้อนแบบนี้เราจะไม่จัดเก็บค้างคืนนั่นเองค่ะ ก็ต้องรีบเลือกรีบคัดเอาไปส่งเขา ยายสนกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆ น้องๆ ชมจนจบคลิป สวัสดีค่ะ